ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ วันนี้ผมก็จะพามาหาเห็ดเผาะนะครับ เพิ่งออกครับ เห็ดเผาะเพิ่งออกใหม่นะครับ นี่นะครับ เพิ่งออกใหม่นะครับ นี่ตามป่าตามเขานะครับเนาะ เนี่ยครับ ผู้ใดก็ได้นะครับ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้นะครับ เนี่ยกำลังออกใหม่นะครับ เห็ดออกใหม่ครับ นี่นะครับ โอ้ ในป่านะครับเนี่ย ยุงก็หลายคนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกใหม่นะครับ ยุงหลายนะครับ เอา เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ นี่นะครับ มันชอบอยู่จังซี่นะครับ ต้องเคลียร์จังซี่นะครับ เคลียร์หาเอานะครับ <coughs> ผมเห็นง่ายๆนะครับ นี่เคลียร์จังซี่นะครับ ใส่อันนี้นะครับ เนี่ย ขูดเอานะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ค่อยลอยออกมานะครับ ออกบ่หลายนะครับ เนี่ย หม่องละดอกสองดอกนะครับ นี่นะครับ นี่กำลังได้ส่ำนี้นะครับ เนี่ย นี่กำลังได้ส่ำนี้นะครับ ปนหนึ่งนะครับ ได้ปนหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไประยะๆไปนะครับเนาะ นะครับ มันก็แปลว่าจะมีทั่วๆไปนะครับ บางครั้งก็บ่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช็อตไปช็อตไปนะครับ นี่ อยู่บรรยากาศในป่าอยู่ครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ นานๆจะพ้อลูกหนึ่งนะครับ มันบ่แม่นเป็นหมู่นะครับ มันออกห่างๆนะครับ บ่มีนะครับ <coughs> กำลังได้ปนอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ เห็นละ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ <coughs> โอ้ คือมืดๆแท้เนาะ นี่นะครับ กำลังออกใหม่ครับ คันมันพ้อหลายๆก็ม่วนอยู่ เป็นม่วนอยู่ครับ บ่พ้อก็น่ายุ่งกันครับ เพราะช่วงนี้มันฮ้อนนะครับ อากาศมันเอาๆนะครับ อยู่ในป่าก็เอาๆจังซี่นะครับ สะสมไปเรื่อยนะครับ นี่ สะสมไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ แหม มาเอา วิทนอน นี่ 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 โอ้ย นี่นะครับ พ้ออีกแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ พ้อไปเรื่อยๆนะครับ ทีแรกก็จะป่นครับ ต่อๆไปก็จะได้แกงนะครับ ช่วงนี้กำลังออกใหม่ครับ คนใดก็ คนอยากกินนะครับเนาะ ราคามันแพงนะครับ ช่วงนี้เห็ดเผาะแพงนะครับ โอ้ บ่ได้ถูกนะครับ ย่อมๆนี่ 400 นะครับ ย่อมๆนะครับ ฮอดถึง 1,000 นะครับ นี่นะครับ เขี่ยคลั่นมานะครับ ใจเย็นนะครับ ค่อยๆ ใจฮ้อนบ่ได้นะครับ ยุงก็หลาย ของยังว่านะครับเนาะ ของหายากก็ยังว่า อันยังก็พุ่งขึ้นนะครับ พวกราคาก็พุ่งขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์สักคราวก่อนครับ นี่นะครับ พ้ออีกแล้วครับ นี่ นี่นะครับ อีกา ปะของกา ปะอีมันหลายๆ มาม่วนนะครับ นี่นะครับ นี่ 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 วู้ เฮ้ โอ้ ขอโทษทีนะครับ หมู่เรียกหานะครับ เลยตอบนะครับ นี่นะครับ เคลียร์กระจุยกระจายนะครับ โอ้ย นะครับ นี่ครับ เคลียร์ปิ๋วเลยนะครับ เนี่ย อันนี้กำลังลูกเล็กๆ คนนะครับ นี่น้อยนะครับ ต้องฝังไว้เนี่ยนะครับ เนี่ย ฝังไว้เนี่ยครับ งวดหน้ามาเอาใหม่ นี่ครับ แทบจะบ่เห็นนะครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ย แทบจะบ่หันนะครับ บ่เห็นนะครับ นี่ แนวนี้นะครับ ต้องใจเย็นนะครับนะ ใจฮ้อนบ่เห็นเลยครับ มองข้ามไปแล้วนะ โอ้ โอ้ ผมลืมบอกไปนะครับ เข้ามาในนี่ต้องซื้อคูปองเข้ามานะครับ นี่นะครับ คูปองนะครับ นี่นะครับ คูปองนะครับ นี่นะครับ คนละ 20 บาทนะครับ ต้องเข้ามานะครับ นี่นะครับ ต้องมีคูปองทุกคนนะครับ ถ้าบ่มีคูปองเพิ่นบ่ให้เข้ามานะครับ หาเห็ดแถวนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ คูปองนะครับ คนละนะครับ 20 บาทนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่อยู่จังซี่นะครับ นี่เอาเนาะไอ้แน่จังซี่นะครับ นี่ นี่นะครับ เอาเนาะไอ้แน่จังซี่นะครับ นี่น้อยๆ ครับ นั่นก็ฝังไว้นี่นะครับเนี่ย โอ้ เห็ดเกิดใหม่นะครับ ไปต่อ นี่ครับ นี่นะครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ มาเด้อครับ มาเด้อ มาหาเห็ดนำกันครับ <laughs> นี่ สวยงามเลยครับ ต้องใส่อันนี้นะครับ ขูดเอานะครับ <laughs> โอ้โห กะต่าคือเก่านะครับ บ่เต็มนะครับ กะต่าก็ได้ ไปต่อเลยนะครับ ครับ นะครับ คันเห็นแล้วมันม่วนนะครับ นี่ มันจะขาวคลอนแคลนสินะครับ นี่นะครับ เริ่มได้หลายแล้วครับ โอ้ แต่มันฮ้อนนะครับ มันฮ้อนนะครับ มันฮ้อนเอา แล้วฝนจะตกก็บ่จักนะครับ เอา จะเป็นระยะๆ ไปนะครับเนาะ โอ้ย นี่นะครับ ดอกไม้ป่านะครับ นี่นะครับ ดูสวยงามมากนะครับ นี่ครับ ไปต่อนะครับ นี่นะครับ คือซอกหินนะครับ นี่นะครับ โอ้ย อลังการขนาดยังนี่ครับ นะครับ ซอกหินนะครับ อยู่บรรยากาศไปก่อนครับเนาะ ตรงนี้นะครับ เอ้ย นี่นะครับ สิ่งลึกลับมาแน่มานอนนะครับเนี่ย นะครับ หินเนิบหินหยังครับ ไม้ค้ำจังซั่นแหละครับเนี่ย นี่นะครับ ฝนตกนี่คือบ่เปียกนะครับ มานั่งอยู่แถวๆ นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูผิวเผินนี่ ต้นไม้ยังออกอยู่นะครับ ฝนตกนี่ก็ขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ เขาเจ้ามาแถวๆ นี้ เขาเจ้าก็มาพักแรมแถวๆ นี้แหละครับ นี่ นี่นะครับ พักแรมแถวๆ นี้แหละครับ นี่นะครับ นี่ โอ้ นะครับ ทั้งหมดเป็นหิน เหิบหินนะครับ นี่นะครับ นี่ เขาเจ้ามา <coughs> นี่นะครับ นะ สิ่งลึกลับในป่านะครับ นี่นะครับ คือถ้ำนี่นะครับ นี่นะครับ เหมือนเพิ่นสร้างหนทางไว้นะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ จงโป่งจางปางนะครับ โอ้ โอ้ นี่นะครับ เป็นรูเล็กรูน้อยนะครับ เนี่ย นี่ ดูความสวยงามกันครับ เล็งเห็ด บ่ทันได้นะครับ หาเห็ดไปนำนะครับ ชมวิวไปนำนะครับเนาะ นะครับ เห็ดกับเขาเจ้าก็คนหลายนะครับ ทางคนอยากได้นะครับ แต่ว่ามันก็ได้บ้างบ่ได้บ้างครับ นี่นะครับ โอ้โห ยังไปนู่นนะครับ นี่นะครับ เงือบนะครับ นี่ นี่ผานะครับ ผาหินใหญ่นะครับ นี่ ลุ่มๆ นะครับ เย็นจงโป่ง เย็นนะครับช่วงนี้ โอ้ อากาศดี ดีแฮงครับ โอ้ นี่ครับ พาชมบรรยากาศก่อนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเมื่อกี้นะครับ ที่ทางหลังนะครับ ไป โอ้ หลายหลืบหลายชั้นนะครับ นี่หนทางนะครับ หนทางแบบใดบ่จักครับ จงปังไม่ใช่ครับ นี่นะครับ โอ้ หนทางสมัยก่อนก็บ่จักครับ โอ้ นี่นะครับ นี่หนทางนะครับ จงปังเลยนะครับเนี่ย ไปต่อนะครับ เหมือนมันสร้างหนทางไว้นะครับเนี่ย โอ้ นะครับ โอ้ เหมือนมันสร้างหนทางไว้แต่สมัยก่อนนะครับเนี่ย โอ้ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปทางนี้ครับ นี่นะครับ สอดที่พี่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ เรื่องเห็ดนะครับ เอาส่ำนี้นะครับ สวีไปก่อนส่ำนี้แหละครับ
ครับ วันนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ครับ โอ้ ออกมาไวแฮงนะครับ กำลังออกใหม่ได้ส่ำนี้นะครับ นี่นะครับ พอได้กินอยู่นะครับ พอได้ป่นอยู่ครับ พอได้ป่นอยู่นะครับ นี่นะครับ เห็ดเผาะนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้มันก็จะฝากส่ำนี้นะครับ นี่นะครับ ได้บ่หลายนะครับ ได้บ่หลายนะครับ เพิ่งออกนะครับ เพิ่งออกนะครับ เจอกับผมใหม่ รถ ศรียาทำมาหากินคลิปหน้านะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ